คันนี้นะครับสเต็ปเดิมภายนอกนะครับเป็นศูนย์ออกมาแบบไหนคือศูนย์แบบนั้นให้ดูแห้งๆแบบนี้ก่อนเลยจะได้มั่นใจได้นะครับว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่ๆนอนๆเลยใส่ไข่อันนึง กรอบอีกอันนึงจอดตรงนู้นนะ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับเป็นรถ Honda City นะปี สองพันสิบสี่ หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี นะครับบอกเลยรถแห้งๆเดิมๆกล้องตามไม่ทันครับมาเร็วๆครับคันนี้ครับคันนี้คันนี้คันนี้ครับ เอส วี นะ Paddle Shift แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวเจาะกันไปเป็นจุดๆเลยดีกว่าจะได้มั่นใจนะครับสำหรับเจ้า Honda City นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปครับ เริ่มต้นกันที่ภายนอกนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีความรู้จับเจ้าคันนี้นะผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ใช้งานง่ายโคตรๆคันนี้นะครับสเต็ปเดิมภายนอกนะครับเป็นศูนย์ออกมาแบบไหนคือศูนย์แบบนั้นกระจังหน้าเดิมไฟหน้าเดิมฝากระโปรงเดิมกันชนหน้าเดิมสเกิร์ตไม่มีนะครับ ล้อแม็ก เอส วี ตัวท็อปนะครับแต่มากับยางที่ค่อนข้างมีคุณภาพหน่อยนะครับเจ้าของรถไอ้คุณหมอด้วยนะครับยาง michelin นะครับใช้ของแพงนะครับกระจกข้างมีไฟเลี้ยวมาให้รถแห้งๆนี่มีรอยแบบนี้เดี๋ยวจัดการเก็บงานให้นะครับไม่มีชนหนักแน่นอนเห็นไหม นะครับมีรอยอย่างนี้นะครับรถสีขาวนะครับเดี๋ยวคันนี้เรายังไม่ได้บิ้วขัดสีนะครับขัดมาก็แทบจะไม่มีรอยละก็จะมีเล็กๆน้อยๆเราก็จะเก็บสีเป็นชิ้นๆเอานะครับค่อนข้างจะอยากให้รถได้สีบางๆเดิมๆนะครับภายนอกดูดูตามไปเรื่อยๆนะมีเซ็นเซอร์มาให้สองจุดนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้เจ้าของเดิมคุณหมอนะครับก็ขอป้ายอันนี้กลับด้วยนะครับอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยในการสลับกับลูกค้าที่ซื้อรถคันนี้ไปอย่างเร็วด่วนก็อาจจะต้องใช้ป้ายนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมดึงป้ายออกไม่ได้ต้องรอรถใหม่ของคุณหมอได้ป้ายก่อนนะคันนี้นะมาดูล้อแม็กก็มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวจากการเก็บงานให้ไม่ต้องห่วงนะครับให้ดูแห้งๆแบบนี้ก่อนเลยจะได้มั่นใจได้นะครับว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่ๆนอนๆเลยนะครับ นะบางทีก็เป็นเป็นบ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับรถใช้งานในปัจจุบันนะยังไงก็มีรอยเป็นเรื่องปกตินะครับก็ภายนอกประมาณนี้สำหรับความมั่นใจที่จะเกิดขึ้นคือในส่วนของเรื่องโครงสร้าง เราจะไปเจาะกันแบบละเอียดยิบเลยครับเพื่อจะได้มั่นใจแล้วก็จบออนไลน์กันได้ครับไปครับ เริ่มต้นนะครับคันนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่ามีปุ่มอย่างนี้นะครับถ้าสมมติกุญแจอยู่ในกระเป๋าสามารถกดล็อกแล้วก็ล้วงมือเปิดได้เลยออปชั่นสำหรับตัวท็อปนะครับที่จะมีเขาเรียกว่า smart key นะครับสำหรับใครที่ เอ่อเป็นคุณผู้หญิงก็จะสะดวกหน่อยไม่ต้องมานั่งควักกระป๋องควักกุญจงกุญแจออกจากกระเป๋าแต่ก็ข้อเสียของมันก็มีอย่างหนึ่งนะครับจะหากุญแจไม่เจอใช้วิธีมา recheck เอาว่าให้ใกล้ๆล้วงกูเจอกุญแจไหมเฮ้ยถ้ามันไม่ติดเปิดไม่ได้แสดงว่ากุญแจกูไม่อยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ smart key และปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับเปิดมานี่ในซอกคันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยเราจะเห็นเป็นคราบๆแบบนี้นะ ไม่ใช่ชนหนักนะครับมันคือสิ่งสกปรก มันคือสิ่งสกปรกนะครับนี่สติกเกอร์เดิมอยู่นี่เห็นไหม ถ้าตัวนี้หายนะครับบางทีก็อาจจะเป็นการพ่นซับพ่นซ่อหรือแกะทิ้งนะ นะครับสติกเกอร์เดิมๆไม่เคยมีการพ่นสีทับแต่อย่างใดนะครับประตูเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับน็อตเดิมหมดเลย นะให้ดูแบบนี้นะครับเม็ดอาร์คดึงมาปุ๊บนี่ เดิมๆสวยๆ คันนี้ขนาดไม่เคยล้างนะยังไม่ได้ล้างนะไม่ใช่ไม่เคยล้างยังไม่ล้างนะยังยังชัดขนาดนี้เลยนะครับในซอกซับเหลืองๆแบบนี้นี่เป็นสิ่งที่ดี นะมันทำให้เรามั่นใจได้ว่าคันนี้ไม่เคยพ่นซอกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดก็สวยก็หล่อแล้วครับ มันแค่เก่าเก็บเราใช้คำนี้มันแค่เก่าเก็บเดี๋ยวพอทำงานเก็บงานเสร็จก็สวยละนะครับ มือจับเป็นโครเมียมครอบโครเมียมมาอย่างนี้นะ ขับดีขับใช้งานดีมี water guard มาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวเขาเรียกว่า กันสาดนะ เปิดมานี่สติ๊กเกอร์เดิมอยู่นี่ ไม่เคยพ่นซอกเหมือนกันเหมือนกันนะครับ ดึงมาเห็นไหมมีจุดวอกสีนะ แสดงว่าคันนี้จะต้องมีทั้งสี่บานนะครับ ถ้ามีหน้าก็จะมีคู่หน้าถ้ามีหลังก็จะมีคู่หลังถ้ามีทั้งหน้าทั้งหลังก็จะมีทั้งคู่นะครับมันจะไม่ใช่ว่ามีบานนี้แล้วก็มีฝั่งนี้ฝั่งนู้นไม่มีนะครับมันจะเป็นกฎของความเท่ากันนะครับซ้ายขวามีนะครับแต่หน้าหลังอ่ะไม่อาจจะไม่ใช่เอามาเทียบไม่ได้แต่ซ้ายขวาต้องมีถ้าขวามีซ้ายต้องมีถ้าซ้ายมีขวาต้องมีนะครับซื้อรถกับเราในเวลาประมาณสามโมงครึ่งเราจะมีให้ลูกค้าเฉาก๊วยฟรีแล้วมีโรตีให้ด้วยนะครับมาแล้วนี่โรตีด้วยเฉาก๊วยด้วยนะครับ HONDA City ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะ ใส่ไข่อันนึง กรอบไหม กรอบอีกอันนึงจอดตรงนู้นนะ เห็นไหมเราอุดหนุนให้นะครับเรานึกว่าเป็นเฉาก๊วยอันนี้เป็นโรตีนะครับ เปิดท้ายมานะครับคันนี้นะครับท้ายมีแกะมานะแต่ไม่ได้ชนหนักนะครับแกะมาฝาท้ายเดิม ตะเข็บเดิมหมดเลยนะครับ เนี่ยเวลาเอาเล็บจิกไปนะครับถ้าสังเกตดีๆนะปุ๊บมันจะเป็นร่องนะแล้วเดี๋ยวมันจะคืนขึ้นมา อันนี้คือตะเข็บเดิมนะครับเปิดมานะครับ เดิมๆเห็นไหมในเดิมๆยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับมีไลท์ไลท์ สีฝาด้านท้ายมานิดนึงนะครับแต่ซอกซับเดิมหมดนะเพราะตรงนี้เนี่ยเดิมหมดเลยตะเข็บตรงนี้เดิมหมดพวกนี้เนี่ยบางทีลูกค้าดูแล้วกลัวเวลามีพ่นท้ายพ่นอะไรมาไม่ผิดครับที่จะต้องกลัวเพราะว่าคุณไม่ได้ แม่น มันคืออาชีพของผมนะครับผมสกรีนให้ผมก็ต้องรับประกันให้ถ้าคันไหนผมดูแล้วหนักคือผมต้องบอกว่าหนักคันไหนมีโดนผมต้องบอกว่ามีโดนนะครับคันไหนมีแตะมาก็บอกมีแตะคันไหนพ่นผมก็ต้องบอกว่าพ่นมานะครับ แต่ถ้าคันไหนบอกหนัก แสดงว่าคันนั้นมีชนมาจริงๆลูกค้าต้องรับให้ได้นะครับแล้วเราก็ คุยเรื่อง ของการรับประกันแบบชัดเจนนะไม่ได้มาซีซัวนะครับคันไหนเดิมคือเดิมจริงนะนี่เห็นไหม สติ๊กเกอร์นะครับครบหมดเลยนะปึ๊บ บล็อกสีนะครับประตูซ้ายประตูขวานี่เดิมหมดเม็ดเดิมเดี๋ยวดึงให้ดูเห็นไหมไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน คันนี้มันดียังไงนะครับคันนี้มันดีตรงที่ว่ามันมีราคาพิเศษให้ครับคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้าสนใจคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมมีราคาพิเศษให้เพราะว่าเวลาผมทำคลิปรถแห้งๆเนี่ยราคาจะถูกกว่าชาวบ้าน มันเป็นการให้เกียรติลูกค้าในการที่ลูกค้ายอมซื้อรถในสภาพที่มันยังไม่ได้เก็บเลยนะครับไม่ต้องมาดูรถที่มันสวยแล้วดูแบบนี้กูเอานะครับ ไม่ต้องรอให้ผอมพูดง่ายๆรักกูตั้งแต่อ้วนๆเดี๋ยวกูก็ผอมกูก็สวยอยู่ดีนะครับนี่ เห็นไหมบล็อกสีนะครับชัดเจนนะเม็ดเดิมหมดประมาณนี้นะครับซ้ายขวาหลังนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้ากันหน่อยนะครับว่าเฮ้ย แม่งโดนปะวะ มีศัลยกรรมหน้ามาหรือเปล่านะครับมีการทำจมูกเสริมดั้งมาหรือเปล่านะ โอเคตอนนี้เปิดฝากระโปรงหน้ามานะครับ อ๊บ นี่ไม่ต้องตกใจนะคันนี้นี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดจริงๆนี่ ฝากระโปรงเห็นอย่างนี้นี่เดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะ ไม่มีการชนแน่นอนแผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับ เลขเครื่องผมเช็คมาแล้วนะครับเดิมนะครับก็ดูง่าย Honda อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะเอาไฟส่องก็จะเห็นนะครับเอาเล่มมาเทียบก็จะเห็นเลขเครื่องนะครับห้องเครื่องดู ด้านในเป็นสีเดิมหมดตัวพวกซิตี้กับแจ๊สตัวใหม่ๆสีมันจะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน เห็นไหม ฝากระโปรงมีแกะมานะครับ เห็นน็อตอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวจัดการเก็บให้นะครับใต้ฝากระโปรงมีไลท์มาบ้างด้วยเล็กน้อยนะ แต่จะถามว่าชนไหมมันเป็นฝาเดิมโรงงานเลยครับ เนี่ยสติกเกอร์พวกนี้อยู่ครบหมดนะครับ มีแตะจิกปลายกันปลายกันชนไฟปลายฝากระโปรงมานิดนึงนะครับแต่ไม่ได้เข้า ลึกนะ เขาคานหน้ามันเดิม นี่ดูไปพร้อมกันเลยนะครับเนี่ย ผมก็จำไม่ได้เพราะบางทีดูรถเยอะนะครับแต่คานหน้านี้เดิมนะแต่ปลายฝากระโปรงเนี่ยมันอยู่นี้ นะครับมันอาจจะแตะแถวๆนี้นะแต่ไม่เข้าถึงคานหน้านะครับไม่หนักนะครับชนไม่หนักก็เป็นทั่วไปนะครับคันนี้ก็โครงสร้างเดิมนะครับในส่วนของโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นการชนคานหน้าตัวรถบอดี้หน้าหลังต่างๆก็เดิมๆนะครับไม่ได้เข้าชนหนักอะไรมากมายนะครับก็แต่มีแกะบ้างเล็กๆน้อยๆนะฝาหน้าฝาหลังอาจจะเป็นเรื่องของ เบรกกระทันหันติ้มหน้าแล้วโดนหลังแตะมาหน่อยนึงนะแต่คันนี้ไม่หนักรับประกันนะครับไม่หนักแน่นอนนะสบายใจได้แต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืมคันนี้มันเป็นราคาพิเศษนะครับรถสวยเราขายราคารถสวย รถมีตำหนินิดหน่อยเราขายราคาตามมีตำหนินะครับสบายใจ รถที่ใช้แล้วไม่พังใช้ดีนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องโดยสารกันหน่อยนะครับ อ่าเปิดมาในรถนะครับสิ่งที่เปิดมาแล้วเห็นก่อนเลยคือเบาะนะครับเป็นเบาะหนัง ผิวสัมผัส แท้นะครับ ด้านข้างอาจจะเป็นหนังเทียมนะแต่ตัวนี้เป็นแท้หมดนะครับ แอร์เป็นออโต้แล้วนะครับ กล้องหลัง จอวิทยุทัชสกรีนตรงรุ่นนะครับพวงมาลัยนะครับมีมัลติฟังก์ชันนะครับมีบลูทูธเชื่อมโทรศัพท์ได้นะครับรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ คำสั่งเสียงได้นะครับแล้วก็ปุ่ม เขาเรียกว่าอะไร control เกี่ยวกับวิทยุฝั่งนี้นะแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นเรื่องของการขับขี่เป็นเรื่องของ cruise control นะครับสามารถปรับความเร็วอัตโนมัติเขาเรียกว่าเป็นการขับขับปรับความเร็วแบบคงที่ก็คือเราไม่ต้องแตะคันเร่งรถมันก็จะขับโดยความเร็วที่เราตั้งเอาไว้ได้นะครับมีระบบโหมด Econ นะครับก็สำหรับใครที่เน้นประหยัดก็กด Econ นะครับมันจะทำให้รถอืดหน่อยเร่งไม่ค่อยขึ้นป้องกันการกระแทกคันเร่งรถเร่งแรงๆกินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ในส่วนของการสตาร์ทคันนี้เป็น keyless อย่างที่บอกตัวนี้นะครับผู้สตาร์ทก็ใช้เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มได้เลยนะครับแอร์เป็นออโต้นี้เป็นจอก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเป็นแบบแตะสัมผัสนะไม่ได้เป็นปุ่มๆนะครับแตะสัมผัสได้เลยไอ้ที่บังแดดข้างหน้ามีกระจกให้ด้วยนะครับมีไฟเก๋งให้นะ ปึ๊บ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับมีราคาพิเศษนะครับเอ่อผมย้ำตลอดนะว่ามีราคาพิเศษนะครับดูให้จบคลิปนะครับกระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าได้นะครับ central lock นะครับสามารถกดปุ่มเปิดล็อกปิดล็อกตรงนี้ได้เลยไม่ต้องมานั่งปรับที่ปุ่มนะมีปุ่มกดให้นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับประมาณนี้มีระบบการลื่นไถลให้ด้วยนะครับเบรกมือเป็นแบบดึงที่เท้าแขน พอดีเลยนะครับนั่งขับ พอดีเลยพวงมาลัยนี่ผมมั่นใจนี่ผมไม่รู้นะดูกันไปเลยผมว่าตัวนี้พวงมาลัยสามารถยืดหดได้ แอบเห็นไหมยืดหดได้ เอาขึ้นเอาลงได้นะครับปรับได้สี่ทิศทางหนึ่ง สองนะครับ สามแล้วก็สี่ ปัญหานี้มีไว้เพื่ออะไรนะครับ แขนยาวขาสั้นขาสั้นแขนยาว แขนสั้นขาสั้นนะครับแขนสั้นขาสั้นก็อย่างนี้ ภูมิปรับนี่ออกนะครับปรับเบาะเข้าสุดๆอันนี้คือแขนสั้นขาสั้นนะครับแขนยาว ขาสั้นก็หัดพวงมาลัยไปนะครับ สำหรับใครที่แขนยาว แล้วขายาวด้วยก็อย่างนี้เลย แต่ขายาวแขนสั้นดึงขึ้นมาครับ นะครับพูดทำไมให้มันเสียเวลาคลิปมันเนี่ยโอเคพอครับนี่แต่สิ่งที่ได้ของคันนี้อีกอย่างหนึ่งนะตรงพวงมาลัย นี่เขามี paddle shift สามารถเล่นเกียร์ได้นะครับขับไปก็กดตบเกียร์ได้ เป็น option เสริมขึ้นมาแต่จริงๆแล้วก็ แค่ขยับไปเท้ากดลงไปฟึบ มันก็คือการ kick down นะครับก็คือ option เดียวกันนั่นเองนะไปนั่งดูข้างหลังดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาจะได้ดูว่านั่งสบายไม่สบายแต่สำหรับข้างหน้านี่คือ โอเคเลยครับ ไม่อึดอัดด้วยไปไปข้างหลังดีกว่าครับ เปิดมาด้านหลังนะครับเบาะก็คือตรงรุ่นเมื่อกี้ด้านหน้าก็เป็นลายแบบนี้นะครับด้านหลังก็เป็นแบบเดียวกันนะ City นะนั่งก็ เฮ้ยคันนี้นั่งสบายกว่า City ตัวแรกนะเพราะว่าเราเพิ่งรีวิวตัวปี สองพันสิบ ไปนะครับซึ่งการนั่งเนี่ยมันจะรู้สึกเขย่งมากกว่านี้หน่อยแต่ตัวเนี้ย เหมือนแก้ไขมาแล้วนะครับเบาะเต็ม เนี่ยครับเบาะเต็มเลยนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดว่านั่งหัวสูงแบบผมหน่อยก็ต้องถอยลงมานิดนึงก็ไม่ได้ความก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะเนี่ยมันเหลืออยู่แค่นี้เอง legroom เหลือเยอะนะด้านหลังนะครับมี power charge ให้ด้วยสองรูนะครับสำหรับซ้ายขวาไม่ต้องแย่งกัน ใครใช้ตัวชาร์จแบบมีสองรูก็จะเป็นสี่เครื่องเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ประตูวางแก้วได้อีกข้างละใบนะครับ มีลำโพงมาให้ด้วยสำหรับตัวท็อปนะคันนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลำโพงเลยนะครับคันนี้มีหกลำโพง นี่วางแก้วได้อีกสองใบนะครับมีเด็กนั่งได้นะเด็กเล็กอันนี้นั่งไม่หักนะครับแต่ถ้าเป็นอะไรที่มันลอยๆอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยอยากให้นั่งนะแต่อันนี้มันลงไปได้นะครับก็ถือว่านั่งได้พรมเป็นพรมดักฝุ่นมากับรถอยู่แล้วเจ้าของเดิมให้มานะไม่ต้องไปนั่งทำเพิ่มนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับ ให้ดูทุกจุด ทุกซอกแล้ว สิ่งที่เร้าใจที่สุดคันนี้คือราคาไปดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูราคากัน สำหรับคันนี้นะครับ Honda City หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสี่ นะครับโฉมใหม่แล้วนะครับคันนี้เนี่ยอย่างที่บอกออปชั่นไปนะครับมี cruise control นะครับมีระบบ push start นะครับคันนี้มีแตะบ้างเล็กๆน้อยๆแต่รับประกันในส่วนของโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นโครงสร้างเดิมอยู่นะครับไม่มีการชนหนักที่ความตัดต่อแน่ครับแน่นอนนะครับราคาปกติเนี่ยคันนี้ขายกัน standard ในตลาดเลยตั้งแต่ สี่แสนสองหมื่น ขึ้นไปนะครับคันนี้ผมราคาพิเศษให้เฉพาะลูกค้าเพราะว่าคันนี้เป็นรถแห้งๆอยากให้เห็นนะครับแล้วก็ขายราคาพิเศษเนื่องจากรถมีแกะบ้างเล็กๆน้อยๆคันนี้นะครับผมให้ราคาไปเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถูกที่สุดในตลาดแน่นอนนะครับแถม warranty ให้อีกสองปี สองหมื่น กิโลนะครับผ่อนเริ่มต้น แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสนใจสอบถามข้อมูลนะครับโทรมาได้เลยมีเบอร์อยู่แล้วนะครับหรือ add ไลน์มาคุยเหมือนเดิม at sign เจ เอ พี Auto Car นะครับ A U T O C A R นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปแล้วกับรถแห้งๆ Honda City หนึ่งจุดห้า SV ปี สองพันสิบสี่ ไปแล้วครับสวัสดีครับ ผมขอฝากคลิปเก่าๆนะครับไว้ทางด้านขวานี้นะครับจะก็จะมีคลิปรถสวยๆดีๆมารีวิวนะครับเผื่อใครกำลังมองหาหรือว่ากำลังสนใจอยู่เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับ